เปิดเส้นทางนะครับทุนจีนเทาลวงหญิงไทยนะครับไปทำการค้ามนุษย์ที่ต่างประเทศ เรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวติริเดชครับหรือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส เล่าให้ฟังครับ ตามรายงานนะครับของทีมสืบสวนของ ดี เอส ไทย พี บี เอส นะฮะเขาลงพื้นที่ไป ติดตามเบาะแสหนึ่งผู้เสียหายนะครับเป็นหญิงนะฮะ เขา อ้างว่าถูกหลอกครับให้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะฮะก็คืออยู่ที่ในเมียนมาฮะ พอข้ามไปตรงนั้นจริงๆเนี่ยจุดเริ่มต้นจากการที่เขาบินไปลงที่สนามบินที่เชียงใหม่ แล้วก็มีนายทุนชาวเมียนมานะครับมารับตัวถึงที่สนามบิน แล้วก็ต่อด้วยรถยนต์นะครับข้ามแดนไปที่เมืองเล้าก์ก่ายประเทศเมียนมานะครับใช้เวลาถึงแปดวันด้วยกัน แต่ว่าพอไปถึงแล้วนะฮะกลับไปทำงานไม่ตรงปกครับ เขาถูกขายไปนะฮะเพื่อที่ไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าประเวณี แล้วก็มีหนำซ้ำแล้วนะฮะยังถูกทำร้ายร่างกายถูกทุบที่ศีรษะนะครับจนกะโหลกร้าว แล้วก็ประสานนะฮะให้ทางการไทยทำการช่วยเหลือครับดังนั้นต้องเตือนแบบนี้ครับหากว่าวันหนึ่งนะฮะคุณไปพบเห็นเว็บไซต์หรือว่าสื่อโฆษณาอะไรต่างๆชักชวนนะครับให้ไปทำงานเป็นแอดมินที่ต่างประเทศเช่นเมียนมากัมพูชาหรือว่าลาวก็ตามนะฮะให้คุณคิดให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ครับคุณข้ามแดนไปโดยที่ผ่านช่องทางธรรมชาติไม่ได้ไปแบบว่าถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะฮะโอกาสที่คุณ จะถูกหลอกไปทำงานแบบไม่ตรงปกนั้นสูงมาก นะฮะและที่สำคัญครับหากว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณประสานกลับมาที่เมืองไทยช่องทางเป็นยังไง ยกตัวอย่างครับมูลนิธิปวีณาหงสกุลหรือแม้แต่ว่าเพจของรายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส นะฮะ งั้นก่อนที่จะไปคิดให้ดีตรวจสอบและไปโดยที่กระทรวงแรงงานมีการรับรองดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดด้วยนะฮะ หากว่าใครนะครับต้องการให้เรื่องราวของคุณนะครับเป็นอุทาหรณ์หรือว่าต้องการได้รับการช่วยเหลือนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่รายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส นะครับ